สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่อง Amazon Influencer Program นะครับ ว่าเอ่อพวก Influencer เนี่ยเขาทำเงินกันยังไง มีกี่แบบกันแน่ แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากบทความหนึ่งที่เขาอธิบายโครงสร้างค่าคอมของโปรแกรมนี้ไว้ละเอียดเลย เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจชัดๆ ไปเลยว่ากลไกการจ่ายเงิน สอง แบบหลักๆ มันเป็นยังไง มีอะไรต้องรู้บ้าง เกริ่นก่อนเลย คือมันมีวิธีได้เงิน สอง ทางหลักๆ นะครับ อันหนึงคือเราส่งคนไปซื้อเอง อีกอันคือให้คอนเทนต์เราไปอยู่บนหน้า Amazon เลย เออ ซึ่งมันก็ต่างกันพอสมควร โอเค งั้นภาพรวมก่อนนะครับ ก็คือมี สอง ช่องทางรับค่าคอมเนาะ Off-site Commission กับ On-site Commission เอาอันแรกก่อน Off-site Commission เอ่อ อันนี้คือยังไงนะครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือเราโปรโมทของบนช่องทางเราเองใช่ไหมครับ โซเชียลมีเดียต่างๆ YouTube ไอ จี TikTok อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็แปะลิงก์ Affiliate ของเราไว้
อือฮึ
ใครคลิกผ่านเราไปซื้อของบน Amazon เราก็ได้คอมมิชชั่น
ใช่เลยค่ะ หลักการงูจริง ๆ ก็เหมือนโปรแกรม Affiliate ของ Amazon ที่ชื่อ Amazon Associates นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญคืออัตราค่าคอมเนี่ย มันไม่เท่ากันนะในแต่ละหมวดหมู่สินค้า อันนี้ต้องดูดีๆ เลย
อ๋อ งั้นการเลือกหมวดสินค้าที่จะโปรโมทนี่ก็มีผลกับเงินที่จะได้เยอะเลยสิครับ พอจะยกตัวอย่างอัตราที่แบบเอ่อน่าสนใจหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างหมวดที่ให้เยอะๆ เด่นๆ เลยนะ ก็มี Amazon Games อันนี้อาจจะสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห เยอะเหมือนกันนะนั่น
ใช่ค่ะ หรือพวก Luxury Beauty สินค้าความงามหรูๆ ก็ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าสูงมาก ส่วนหมวดทั่วไปที่เราอาจจะเจอบ่อยๆ อย่างหนังสือ เครื่องครัวก็ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือฮึ
ของเล่นของใช้ในบ้าน หูฟังเครื่องดนตรีก็ลดลงมาหน่อยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์ก็ราวๆ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทีวีประมาณ สองเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเป็นพวกของกินของใช้ของชำของใช้ส่วนตัวอาจจะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วมีอะไรต้องระวังไหมครับสำหรับ Offsite นี่
มีค่ะ อย่างแรกเลยสินค้าบางอย่างนะ เช่นพวกบัตรของขวัญ gift card อะค่ะ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือ subscription บางประเภท พวกเนี้ยคือไม่ได้ค่าคอมเลยนะ ต้องเช็คดีๆ
อ๋อ ครับครับ
อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คืออัตราพวกเนี้ยค่ะ มันเปลี่ยนได้ตลอดนะ Amazon เขาอาจจะปรับขึ้นปรับลง
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ต้องหมั่นเข้าไปดูในหน้า Associate Central ของเราเองบ่อยๆอะค่ะ เป็นแดชบอร์ดที่เราดูรายงานดูอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ปกติ Off-site เนี่ย อัตรามักจะสูงกว่า On-site ในหลาย ๆ หมวดนะคะ เพราะเหมือนเราเป็นคนหาลูกค้าไปให้ Amazon เองเลย
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย ทีนี้มาถึงแบบที่ สอง ที่หลายคนบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย On-site Commission อันนี้มันต่างจาก Off-site ยังไงครับทำไมถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ
On-site Commission นี่แหละค่ะ คือความพิเศษจริง ๆ ของโปรแกรม Influencer คือมันเป็นค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างคอนเทนต์ดีๆ นะคะ เช่นวิดีโอรีวิว รูปภาพสวยๆ แล้วเราอัปโหลดไปไว้บน Storefront ของเราบน Amazon
ครับ Storefront ก็คือเหมือนหน้าร้านของเราบน Amazon เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ถ้า Amazon เขาเห็นว่าคอนเทนต์เราดีมีประโยชน์ เขาอาจจะเลือกเอาไปแสดงบนหน้าสินค้าตัวนั้นๆ โดยตรงเลยค่ะ
หมายความว่าคอนเทนต์เราเนี่ยนะ จะไปโผล่ให้ลูกค้าที่เขากำลังดูสินค้านั้นๆ เห็นเลยอะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ส่ง traffic ไปเองเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะ กลไกคือถ้าลูกค้าเข้ามาดูสินค้าตัวนี้ แล้วเจอคอนเทนต์เราพอดี เช่นดูวิดีโอรีวิวที่เราทำไปเกิน สามสิบ วินาที หรือดูรูปที่เราถ่ายแล้วเขาชอบ เขาตัดสินใจซื้อ
อ๋อ
เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปด้วยเลยค่ะ เหมือน Amazon ช่วยเอาคอนเทนต์เราไปโปรโมทให้ไปหาลูกค้าให้เองเลย
โห ฟังดูดีมากเลย เป็น passive income ได้เลยนะแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นโอกาสสร้างรายได้แบบ passive ที่ดีมาก ๆ เลย คอนเทนต์เดียวถ้ามันดีจริง อาจจะทำเงินให้เราได้เรื่อยเลยค่ะ ถ้า Amazon เขาเลือกไปแสดงนะ
แล้วอัตราค่าคอมของ On-site ล่ะครับ เป็นยังไงเทียบกับ Off-site แล้ว
อัตรา on-site เนี่ย โดยทั่วไปนะคะ มักจะต่ำกว่า off-site นิดหน่อย ในหมวดหมู่เดียวกัน
เอ้าทำไมล่ะครับ
เหตุผลง่ายๆก็คือ Amazon เขาช่วยเรื่อง traffic ช่วยให้คนเห็นแล้วไงคะ เราไม่ต้องเป็นเหนื่อยหาลูกค้ามาจากข้างนอกเอง อย่าง Luxury Beauty ที่ Off-site ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ พอเป็น On-site ก็อาจจะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ ของใช้ในบ้านก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์หูฟังเครื่องดนตรีก็ สามเปอร์เซ็นต์หนังสือของใช้ส่วนตัวก็ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนพวกเกมคอนโซลนี้อาจจะน้อยมาก ๆ เลยนะ เหลือแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
น้อยจริงด้วย
ค่ะ ส่วนสินค้าที่ไม่ได้ค่าคอมเลยก็เหมือนเหมือนกับ off-site ค่ะ พวก gift card อะไรพวกนั้น
แต่เหมือนจะมีข้อจำกัดสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนทำที่ไม่ได้อยู่อเมริกา
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือประเด็นสำคัญมากมากมากเลยนะ คือณตอนนี้นะคะ ข้อมูลล่าสุดเลย การที่เราจะได้รับ on-site commission แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยเฉพาะจากวิดีโอรีวิวที่จะถูกเอาไปแปะบนหน้าสินค้านะคะ
ครับ
มันยังจำเป็นต้องมีบัญชีแล้วก็ดำเนินการผ่านระบบของ American Affiliate Program ในสหรัฐอเมริกาเป็นหลักค่ะ
อ้าว จริงดิ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะสมัครโปรแกรมจากประเทศอื่นได้นะ แต่การจะเปิดใช้ฟีเจอร์ On-site แบบเต็มๆ โดยเฉพาะวิดีโอ แล้วก็รับเงินส่วนนี้จริง ๆ เนี่ย มันยังผูกกับบัญชี ยู เอส อยู่ค่ะ
งั้นก็เป็นข้อจำกัดใหญ่เหมือนกันนะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นอก ยู เอส
ใหญ่เลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะเน้นรายได้จาก On-site เป็นหลักนะคะ
ชัดเจนครับ งั้นสรุปปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราได้เงินเยอะ ๆ จากโปรแกรมนี้ นอกเหนือจากเรื่อง off-site on-site แล้วก็มีเรื่อง
ก็คือการเลือกหมวดหมู่สินค้าที่ให้คอมดี แล้วคนก็อยากซื้อด้วย ราคาสินค้าเองก็มีผลเนอะ เพราะคอมมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
แล้วก็ปริมาณ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือคุณภาพของคอนเทนต์ที่เราทำค่ะ ยิ่งทำดีมีประโยชน์ Amazon ก็ยิ่งมีโอกาสเลือกไปแสดงแบบ on-site มากขึ้น แล้วก็แน่นอนคอนเทนต์ต้องตรงกับผู้ติดตามเราด้วยนะสำหรับ off-site อะค่ะ จะได้เกิดการซื้อจริงๆ
ครับ
แล้วก็ย้ำอีกที อย่าลืมเช็คอัตราค่าคอมล่าสุดใน Associate Central ได้เรื่อยนะคะ
โอเคครับ สรุปได้ว่า Amazon Influencer Program นี้ก็เปิดโอกาสให้ทำเงินได้ทั้งแบบอ่าเชิงรุกคือเราส่งคนไปซื้อเองที่เรียกว่า Offsite กับอีกแบบคือสร้างคอนเทนต์ดีๆ ทิ้งไว้ให้ Amazon เอาไปใช้ต่อยอดเองเป็น On-site ซึ่งอันหลังนี่ดูมีแววเป็น Passive Income ที่ดีเลย แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องบัญชี ยู เอส อยู่ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ ความต่างของเรทค่าคอม แล้วก็ข้อจำกัดเรื่อง on-site นี่ต้องเอาไปคิดดีๆ เลย แล้วก็ต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เพราะ Amazon เขาอาจจะปรับโครงสร้างปรับเรทอะไรได้อีกในอนาคต
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ ชวนคิดต่อเหมือนกันว่า การที่แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon เขาลงทุนทำระบบ ดึงคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์มาใช้บนหน้าขายของตัวเองแบบเนี้ยเออมันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของอีคอมเมิร์ซหรือบทบาทของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปในอนาคตหรือเปล่านะครับ